สวัสดีครับพี่น้องปองปาย
บอกว่าซื้อลูกนั้นแหละล็อกล็อกล็อก
มาเที่ยวจันทบุรีครับผม จะพาพี่น้องไปใส่หมองไป นี่ครับ
เมื่อคืน
น้ำบานครับเมื่อกี้นี่
ใครถ่าย
มากับน้องเลย นี่
ถ่าย
พี่น้องปองปาย อ่ะใครจะลง
อืมตรง
ก็เองก็ลงลากตะข่ายไปนู้น
ไม่กล้าลง
ไป
ฮะ
ผ้ามัด
อ่านะ ดีดีดี
เอาผ้ามัดมันไม่เกี่ยว
อืม อืม
ได้อยู่ ไปเร็วไปเร็ว ไหวไหม
ตรงนั้นมันน่ากลัว วันนี้กลับเย็นเหรอ
นะ
วันเนี้ย
รู้เลย รู้กลัวไหม กลัว ไปเลย เรียบเลย
อุ้ยเจ็บใครอุ้ยอุ้ย อุ้ย แล้วกาดด้วย
เอาข้างๆเอาไข่ไป ดันเฉยๆ
เอ้ยอีก้านไปเรียบร้อย
เฮ้ยก้านมาเลย โอ้ยก้านโอ้
โอ้โห
ไอ้ก้านลงไปอะไร โอ้โห ขึ้นมา
ไอหาลาบ
โอ้โหไอ้ก้านมาด้วยเนี่ย
เฮ้ย
ชอบกูไปเอา เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวสิ เอาไปยังไม่ทันถึงไหนเลยติดละ
อะไรติด
ปลา
ปลาติดหรือว่าติดง่ามะ
ปลาติด
อะไร ไอ้ก้านไม่ต้องไป
มันไปได้อะดิ
ฮะ
มันไปได้มันจะมาได้ เจ็บไข่หมดแล้วเนี่ย
มัดแล้วรีบขึ้นมา
อุ้ย เจ็บไข่
มัดก็ขึ้นมาเลยใส่ ใส่ขึ้นมาด้วย ยัง นี่วะ มัดนะ
เก็บลุงติ๊กเก็ตนะ
ได้
ฮะ มันเนี่ยตาย
ไม่ได้ถอนต้นไม้เหรอขึ้น
<laughs>
ไหนมันติดตัวไหน
ฮะ
ยกดูดิมันติดตรงไหน ปลา
เจ็บไข่
โอ
<laughs> รัดเจ็บไข่หมดแล้วเนี่ย
้ เอาฟางรัดไม่เอาเชือกไอ้ไม่เอาเชือก
<laughs> เออเอ้ยรัดไข่ <laughs> ก็ดึงไปหนูก็ว่า ไอ้สายน่ะมันตึงนะที่ไหนได้หันกลับไปเอ้ามันหย่อนอยู่อะไรมันตึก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 วะ
นี่
ไอเพียนเนี่ยนึกว่าไม่มีอะไรหรอก
ไม่ใช่ผูกอะไรเพียง ผูกไอ้บุตรี
<laughs> ลูกโบแบบครั้งนั้นอะ
เออ
เดี๋ยวหลุดอะ
ช้อนเข้าเหงือกมันนะ เรียบร้อย เอายัง
พอแล้วมั้งตัวเดียว ทั้งหมดหมู่บ้านแล้วมั้งเนี่ย
อ่านี่ครับ พี่น้อง เด็กหาปลาครับ เด็กหาปลา ของแท้
อ๋อมันต้องกดฝั่งนี้ อ้าว
ไซส์เกือบโลครับตะเพียน
หมู่บ้านแล้วตัวเดียวนะ
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว โยนขึ้นมาข้างบนเลยเด้อ ช้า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 ๆเออของแท้ครับ เออ
อุ้ย
นี่ครับ
อุ้ยเฮ้ย
ของแท้ครับ
วางไว้ตรงนี้ก่อน
ไก่จีจี้
ดูตรงนี้อีก
ไซส์เกือบโล หรือเป็นโลไม่รู้เนี่ย นิดหน่อย ครับ
อุ้ย
แต้มสองครับพี่น้องครับ
เอ้ย
ยังอยู่หรือเปล่าอ่ายังอยู่ยังอยู่
แห้งครับพี่น้องกองไป
ตัว ตัวใส่โลครับ เออ ซูมให้กันเห็นตาแตกเลยครับผมนะ เออ ตะเพียนไงครับตะเพียนไง
ปงปัญญาหวานโจ๋
หวานเจี๊ยบ
สองตัวบด
ปล่อย พอพันไปเลย
อืมสุดยอดครับ
อันนี้ตัวผู้แล้ว
ครับ
ดูยังไง
อันอยู่นี่อยู่จันทน์นะครับพี่น้อง จันทบุรี เมืองทุเรียนเมืองเงาะ
นู่นเดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีก ไปยังนั้นได้ถึงไหนเลย
อืม
มาเป็นคู่แล้ว
ไซส์ใหญ่ๆครับไซส์ใหญ่ๆ
อะไรอ่ะ
ถึงกับได้โอบอุ้ม
หลุดไม่เอานะ หลุดไม่เอานะ
ไป ดูเลย
เอาละ
โอ้ลองไป ไปครับ
ครับ
โอ้ย
โอ้ โอ้ เอาจับ
มาครับพี่น้องเพิ่งไป ไปใช้ด่างมาแล้ว ดูพี่เทียนย่างเรียบร้อยนะครับเนี่ย
นะครับ
นี่
ปลาตะเพียนไงครับ
นี่เข้มเลย จักโลโลหนึ่ง
ประมาณโลกว่าๆนี่แหละโลสองพื้นที่
นี่
อังซี่
นี่ ผู้ย่าง ฝรั่งโคก มาครับพี่น้องพวกไปไปนี่
ใจ
มากินกันครับ
ใจใช่เลยอ่ะ
เบิ่งปลา เบิ่งปลามือ ปลามือกับตัวปลาครับพี่น้องเบิ่ง ปลาไข่ครับนี่ครับ โอ้ ครับ โอ้ เบิ่งครับเหลืองอาบลาบครับ
มันมาช่วยเราเดี๋ยวสิไม่อย่างมัน
นะครับ โอ้ครับ เหลืองอาบลาบครับ
ตัวน่ากลัวน่ากลัวนะเนี่ย
เห็นบ่ครับพี่น้อง
เฮ้ย ชิมมันหวานให้ดูสิ
เอา ลุยแล้วครับพี่น้อง
เข้ากันเลยเด้
แม่เย็น ครับ
ตีหนูแพ้แล้วเนี่ย
เข้ากันให้ได้ครับอะไรนะ
ซิมให้พี่น้องมึงดู
เป็นปลาสองคนอ่ะ
เสือมันต้องสาดแล้วนี่มันโน้มเลย
มาครับพี่น้องกินน้ำกันครับ
โน้มไม่เป็นกล้วย
พี่เชื่อไหมว่าปลาสุดพี่ปันพี่ปูนเอาไหมไข่ปลาคาเวียร์ให้
อืม
เอาแล้วเอามาป้อนให้ เอาเร็วๆเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ไม่ให้ไปด้วยนะเดี๋ยวแม่เล่นโทรศัพท์นะเด็กนะ
หอมมันสุดยอด
โอเคพี่ปุ้นเอาเหรอ
อ่ะ
ข้าวเจ้าบอกข้าวเจ้ามีอยู่เด้
ชิมให้พี่น้องลงไปบ่ดู
ทำยังไงหน่อยดิลองตู้
นี่ครับล้วงไข่นะครับเนี่ย
มันเอกเจาะไข่
อืม มาครับมา
อันนี้พระเอกเจาะตา
ไข่ เอาไหม
เอามากิน
เจาะตา เห็นไหมเขานะ
กินให้พี่น้องลงไปบ้างดูไข่นะ
ว่าไปตีโค้งของเรา โคราชมึง
ขอขอนิดนึง
กลับโคราชอ่ะ
ข้าวเจ้าป่ะคะแม่มานี่
เด้อครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม
มีน้ำพริกกะปิยังเหลือนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามด้วยครับพี่น้อง
เอาไหม
กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม